โปรตีนเป็นสารอาหารหลักรองจากน้ำน้ำเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของร่างกายมนุษย์จะมีสัดส่วน ห้าสิบห้าถึงเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว ขึ้นอยู่กับขนาดของร่างกายในเลือดจะมีน้ำเป็นส่วนประกอบถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะแล้วก็ในสมองมีน้ำเป็นส่วนประกอบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนโปรตีนเนี่ยจะมีปริมาณเป็นที่สองรองจากน้ำโปรตีนในร่างกายของเรามีสัดส่วนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว เป็นส่วนประกอบของเซลล์เกือบทั้งหมดเลยทีเดียวโปรตีนหนึ่งกรัมจะให้พลังงาน สี่ กิโลแคลอรี่โปรตีนจากพืชและสัตว์จึงถูกย่อยเป็นโพลีเปปไทด์แล้วก็จะย่อยเป็นไดเพปไทด์แล้วก็กลายเป็นกรดอะมิโนเราจะใช้ในการซ่อมแซมเซลล์ซึ่งกรดอะมิโนที่จำเป็นเนี่ยมีทั้งหมด เก้าถึงสิบ ชนิดเราสร้างเองไม่ได้เราจำเป็นต้อง ได้รับจากอาหารกรดอะมิโนจำเป็นทั้งเก้าชนิดแต่ละตัวมีความจำเป็นต่อร่างกายต่างกันตัวแรกก็คือฮิสติดีนถือเป็นกรดอะมิโนที่ใช้ในการผลิตสารฮิสตามีนซึ่งเป็นสารสำคัญต่อการเกิดโรคภูมิแพ้ การย่อยอาหารการนอนหลับ และยังเป็นสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตในเด็กด้วยช่วยในการทำงานของระบบประสาท มีการพัฒนาที่ดีขึ้นสมวัยแล้วก็อีกสามตัวนะคะไอโซลิวซีนลิวซีนและวาลีน เป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งสามตัวนี้เป็นกลุ่มอะมิโนแบบกิ่งก้านหรือว่า branched chain amino acid ซึ่งสำคัญต่อการเสริมสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ร่วมกับการทำงานของกล้ามเนื้อซึ่งทำให้เด็กๆแข็งแรงสมวัยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อได้อย่างเหมาะสม รวมไปถึงการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันด้วย และยังช่วยสังเคราะห์ฮีโมโกลบินการใช้พลังงานแล้วก็การส่งเสริมการเจริญเติบโตของระบบประสาท ให้มีความพร้อมต่อการเรียนรู้เมื่ออายุมากขึ้นการเคลื่อนไหวน้อยลงร่างกายก็จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย รวมถึงความแข็งแรงแล้วก็ความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ งานวิจัยชี้ให้เห็นว่า หลังอายุ สามสิบ คนที่ ไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกๆ สิบ ปีทำให้เสี่ยงต่อการหกล้มมากถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับมวลกล้ามเนื้อปกตินะคะภาวะเสียมวลกล้ามเนื้อเนี่ยอาจจะเกิดจากโภชนาการไม่เหมาะสมอย่างเช่นทานโปรตีนไม่เพียงพอเนื่องจากเบื่ออาหารหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเหงือกฟันรวมถึงขาดการออกกำลังกายด้วย อันนี้เน้นเฉพาะผู้สูงอายุนะคะเพราะฉะนั้นต้องได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอตัวที่ห้าคือฟีนิลอะลานีนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างกรดอะมิโนไทโรซีนซึ่งเป็นสารสื่อประสาทอย่าง โดปามีนนอร์อีพิเนฟรินซึ่งส่งผลต่อการเรียนรู้แล้วก็การจดจำด้วยอีกตัวหนึ่งเมทไทโอนีนเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญต่อการสร้างเมลาโทนินซึ่งเป็นสารสำคัญต่อการนอนหลับ ซึ่งการนอนหลับเนี่ยของเด็กๆโดยเฉพาะในวัยเรียนแม้แต่ผู้สูงอายุนะคะก็จะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับอันนี้จะจำเป็นต่อการเจริญเติบโตการสร้าง แล้วก็การหลั่งฮอร์โมนที่มีผลต่ออารมณ์และการเรียนรู้ด้วย ไลซีนถือเป็นกรดอะมิโนที่สำคัญต่อการสังเคราะห์โปรตีนในร่างกายรวมถึงการผลิตฮอร์โมนและก็เอนไซม์ที่เกี่ยวข้องต่อการเจริญเติบโตของเด็กวัยเรียน ในอาหารที่อุดมด้วยไลซีนจะมีส่วนช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อที่สมบูรณ์ด้วยเป็นรากฐานของการเจริญเติบโตในเด็กอีกตัวหนึ่งก็คือทีโอนีนก็เป็นกรดอะมิโนที่สำคัญในเนื้อเยื่อหลายๆชนิดอย่างเช่นสารเคลือบฟันคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในเด็ก ในเด็กวัยเรียนที่กำลังเจริญเติบโตการเสริมเพียงแค่แคลเซียมแล้วก็ฟลูออไรด์อาจจะไม่เพียงพอต้องได้รับ ทีโอนีนให้เพียงพอเพื่อให้ สร้างกระดูกและคอลลาเจนซึ่งเป็นส่วนเชื่อมต่อกระดูกแล้วก็เนื้อเยื่อต่างๆให้แข็งแรงด้วยตัวที่เก้าตัวสุดท้ายก็คือทริปโตเฟนเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซโรโทนินหรือสารสื่อประสาทที่เกี่ยวข้องกับการนอนหลับ การรับรสแล้วก็อารมณ์ด้วย กรดอะมิโนจำเป็นทั้งเก้าชนิดนี้ร่างกายไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นเองได้ไม่สามารถสังเคราะห์ได้นะคะต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น เพราะฉะนั้นจึงจำเป็นสำหรับเราที่จะต้องทานอาหารให้เพียงพอการทานโปรตีนพืชเนี่ยเรายังได้ประโยชน์อีกมากมายอย่างเช่นกากใยวิตามินเกลือแร่แล้วก็ antioxidant ด้วยซ้ำยังมีไขมันต่ำไม่มีคอเลสเตอรอลช่วยดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะโรคมะเร็งช่วยสร้างระบบขับถ่ายที่ดีเพราะว่ามีไฟเบอร์แล้วก็มีพรีไบโอติกช่วยดูแลแบคทีเรียชนิดดีในลำไส้ด้วยแล้วก็ลดความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการทานโปรตีนจากสัตว์ เพราะว่ามีไขมันอิ่มตัวธาตุเหล็กแล้วก็ฮอร์โมนต่ำแล้วก็ยังเป็นตัวช่วยควบคุมน้ำหนักเพราะทำให้อิ่มนานหิวช้าแล้วก็ยังควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ลดความเสี่ยงต่อการเบาหวานได้ถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อเทียบกับโปรตีนจากเนื้อสัตว์ ยังสร้างเสริมกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังดีต่อโลกด้วยเพราะลดปัญหาสิ่งแวดล้อมสารอาหารเหล่านี้มีครบจบใน เอ็ม เอ็กซ์ โปรตีน อะบูแพนโปรตีนพืชที่หลากหลายผสมไข่ขาว เป็นเอกอะบูมินนำเข้าเกรดพรีเมียมสนใจกดที่ตะกร้าหรือทักข้อความมาได้ค่ะถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมที่หน้าโปรไฟล์นะคะ